บางคนอาจจะพูดเสียงดังไปหน่อยบางคนก็พูดเสียง ราบเรียบแต่จริงๆแล้วเรายังเป็นหนึ่งเดียวกันชัดเจน ติดคุกติดตารางร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมชะตากรรมกันอยู่ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องอย่าไปห่วงไอ้สาย hardcore สายอหิงสา ผมห่วงอยู่เรื่องเดียวเรื่องสายเดี่ยวนี่แหละครับ ฉะนั้นผมว่าแกนนำต้องเพิ่มสายเดี่ยวเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์เลย ป้องกันไม่ให้สาย hardcore ยิงสายอหิงสาสายเดี่ยวได้มาขวางเอาไว้ไงนะครับ เอาละครับพบกับสาย hardcore ตัวจริงที่เขาลือว่าจะยิงพวกผมอ่าแรมโบ้อีสานครับสุพรอัฏฐาวงศ์นะวันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ โอ้ย เห็นวันนี้ค่อยมีแรงหน่อย สองวันที่แล้วเนี่ย มันรู้สึกมันหลงเหลงยังไงไม่รู้แต่วันนี้พอเห็นพี่น้องกลับมากันเยอะอบอุ่นหัวใจสู้ไม่มีถอยพี่น้อง เอาขอประชาสัมพันธ์ ท่านรองศิวนาถกระชากหลังตกใจนึกว่าใครจะมาอุ้มแรมโบ้อีสาน ผู้นำเราจาก นครพนมครับบอกว่าที่เต็นท์นครพนม สองพันเก้า ตรงข้ามธนาคารออมสิน โรงพยาบาลตำรวจ กำลังแจกข้าวต้มสองหม้อใหญ่ๆปะหม้อน้องคายใหญ่ขนาดไหนเนาะเนี่ย เชิญไปรับประทานได้ค่ะโดยพันตำรวจโทหญิงศิวนาถพวงแก้วและน้องสาวจากโรงงานยาสุบขอเสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ นี่ พี่สาวผมคนนี้นะ ใครไม่รู้จักเป็นถึงรองผู้กำกับและก็ยังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ราชการยังไม่ได้ลาออกใครจะตั้งกรรมการสอบไปสนกูจะมาสู้อยู่กับเสื้อแดงครับเอาปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับท่านรองศิวนาถแล้วใครจะไปทานข้าวต้มสองหม้อใหญ่ๆนะครับ ก็เชิญตามอัธยาศัยนะครับที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เห็นภาพณัฐวุฒิ เอามาโชว์เนี่ย มันก็ชัดแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นทุกวัน เกิดขึ้นรายวัน นี่แหละความปองดอง นี่แหละไอ้ปองดองของไอ้มาร์คมันแหละครับพี่น้องปองดองของมันแหละเนี่ย แล้วพี่น้องคิดว่ามันปองดองไหมล่ะ นี่เหลือทางออกของมันที่จะให้คนเสื้อแดงถอย ไอ้บ้า กดดันกันทุกวันทุกวันทุกวันเล่นงานพี่น้องคนเสื้อแดงทุกวันทุกวันนี่ขนาดเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนชุดนักรบแล้วมึงก็ยังเล่นงานอยู่ไอ้บ้าเอ้ย พี่น้องครับ เมื่อวานนี่ถ้าใครมาเนี่ย ก็จะได้ฟังแรมโบ้ปราศรัย ผมก็บอกว่าพี่น้อง เอาเถอะ เชื่อใครไม่เชื่อก็เชื่อแรมโบ้สักครั้งหนึ่ง ไอ้สิ่งที่เราขอร้อง จะให้มาร์ค กับให้สุเทพเทือกเนี่ยมันรับผิดชอบต่อการฆ่าพี่น้องเราเนี่ยยากที่ใจมันรับไม่มีทางเลยครับ เมื่อวานผมก็บอก พี่น้องอย่าน้อยอกน้อยใจหลายคนบอกโอ้ยตายแล้วงานนี้ แกนนำจะถอยแล้ว มีข่าว hardcore กับสายสันติ จะยิงกันแล้ว ซึ่งเป็นข่าวปล่อยทั้งสิ้นผมก็ใส่เสื้อซุปเปอร์สันติวิธีพี่วิภูแถลงเรียกผม hardcore ได้ยังไงพี่น้อง ใส่ทุกคืนเนี่ย ซุปเปอร์สันติวิธีเนี่ย แล้วก็บอกไปสาย hardcore hardcore จะทะเลาะกันจะยิงกันไม่มีพี่น้อง มันเป็นข่าวปล่อย ที่ต้องการที่จะให้ มีความเห็นว่าแกนนำไม่ไปด้วยกันแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้ว แกนนำของพวกเรายังมีความเป็นเอกภาพ แล้วผมก็ขอร้องพี่น้องเมื่อวาน บอกว่าพี่น้อง เชื่อแลมโบ้สักครั้งเถอะ ถ้าพี่น้องเชื่อแลมโบ้ รับรองพี่จะน้องพี่น้องจะได้สู้จะได้อยู่ต่อจนได้รับชัยชนะแน่นอน หลายคนบอก กลับบ้านดีกว่า แกนนำจะยุติการชุมนุมแล้วจะสลายการชุมนุมแล้ว หลายคนก็บอกไม่ยอมไม่ยอมตายเป็นตาย ใครจะกลับก็กลับใครจะรื้อเวทีก็รื้อแต่ฉันขอนอนอยู่สี่แยกราชประสงค์รถไปเหยียบตายฉันก็ไม่ยอม ผมก็บอกพี่น้องครับ พี่น้อง ไอ้ที่สุเทพที่มันจะออกมายอมรับผิด ที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้ฆาตกรมันจะออกมายอมรับผิดเนี่ย คนอื่นจะมองยังไง แต่ส่วนของแลมโบ้นั้น มันเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก มันเหมือนมีใครมาบอกว่าแลมโบ้ อย่าท้อนะ อย่าถอยนะ เพราะไอ้พวกนี้ยังไงมันเล่นละคร ผมก็บอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่ามันเล่นละครครับพี่น้องครับมันไม่ได้มีความจริงใจ มันไม่ได้มีความจริงใจ มันแกล้งไป ดี เอส ไอ มันก็รู้ไอ้ธาริตนั้นก็เป็นหนึ่งในกรรมการสอช มันก็รู้ไอ้ธาริตนั้นเป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างกับการฆ่าพี่น้องประชาชนเพราะมันไปเป็นกรรมการอยู่ในสอชร่วมกับสุเทพร่วมกับวิจิตรที่สั่งฆ่าพี่น้องประชาชนเหมือนกัน ไอ้เจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ หลายคน ไอ้เจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษหลายคน มันก็เป็นกรรมการสอชร่วมกับไอ้เทพเทือก ไอ้พวกหลายคนมันก็มีส่วนในการที่สั่งฆ่าพี่น้องประชาชนและก็มีความผิดเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ ซึ่งจะได้ดำเนินการ ทยอยแจ้งเอาความผิดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนายอภิสิทธิ์นายเทพเทือกนายธาริต แพทย์หญิงอะไรหัวฟูๆนั่นน่ะ พอทิพย์รู้แกถามไปอย่างนั้นแหละ ลองดูว่าพี่น้องจะรู้จักไหมหมออะไรหัวฟูๆพี่น้องที่รักหลายครับคนเหล่านี้ เราไม่ละเว้น แม้แต่รายเดียว เราจะต้องจัดการเอาคนเหล่านี้ มาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย มาดำเนินการทางกระบวนการยุติธรรมและต้องให้มันรับโทษในการที่มันสั่งฆ่าพี่น้องประชาชนของเราให้ได้พี่น้อง สุเทพไอเทพเทือกแขนคอกเนี่ย มันไป ดี เอส ไอ มันไปกรมสอบสวนคดีพิเศษ มันไปพบพาลิต พี่น้องนึกว่าจะไปในฐานะผู้ต้องหา ที่ไหนได้ อธิบดี มายืนรอรับมันอยู่หน้าลานจอดรถอยู่ที่บันไดทางขึ้น แล้วก็เดินเขาโค้งพอสุเทพมาถึงก็โค้งรับเลยครับพี่น้องโค้งรับเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปบนห้อง สุเทพก็นั่งอยู่หัวโต๊ะ อธิบดีก็นั่งอยู่ข้างไอ้อะไรเนี่ย ทางไหนทางไหนเนี่ยไอ้ผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็นั่งอยู่ข้างอ่านยากจริงๆไอ้ผู้บัญชาการคนนี้ชื่ออะไรสระไอถอถุงงองูมันอ่านไอ้ไถงอหรือเปล่าเนี่ย อ่านยาก เป็นผัวของแม่เลี้ยงติ๊ก ที่แม่เลี้ยงติ๊ก ชื่อจริงแม่เลี้ยงสิริวัลปราศจากศัตรูแต่ศัตรูมันเพียบพี่น้อง เป็นอดีตสสแพร่แต่สอบตก ก็ไปทุจริตกันอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขไปเป็นที่ปรึกษานะครับไปทำหน้าที่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับรัฐมนตรีวิทยาแก้วพาราไดสุดท้ายกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโกงทุจริตโครงการนะครับไทยเข้มแข็งจัดซื้อเครื่องมือแพทย์โกงโกงจนถูกปลดออกทั้งกระทรวงครับพี่น้อง ก็ทางไหนคนนี้ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางคนนี้ ที่เป็นผัวของแม่เลี้ยงติ๊ก และก็เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ทำหน้าที่ในการที่